สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมไหลฟาโรห์นะคะ อันนี้นี่ได้ทำการชำไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะชำทดลองชำเป็นครั้งแรกนะคะ ก็มีตายหนึ่งตา แต่ที่ตายก็คือว่าเขาอยู่ในข้อเดียวกันนะ ก็เลยรอดอยู่หนึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ การชำไหลฟาโรห์ให้เพื่อนๆนะคะ วิธีการอันนี้ก็คือในทำเมื่อวานนะคะ นี่เขาแตกแหละ เมื่อวานนี้ตัดไหลฟาโรห์มานะ แล้วก็วัสดุปลูกนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย ก็จะมีเพอร์ไลท์ พีทมอส เอ่อ ก็จะมีนี่นะคะ อันนี้เพอร์ไลท์สีขาวๆ โทษที แล้วก็อันนี้คือพีทมอสนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เนี่ย แล้วก็สแฟกนัมมอส จะใช้สแฟกนัมมอสล้วนก็ได้นะคะ พีทมอสล้วนก็ได้ ไม่ได้มีปัญหา อันนี้นี่รองน้ำนะ อันนี้ไปหาซื้อได้ร้าน ยี่สิบบาทนะคะ จะใช้สแฟกนัมมอสล้วนก็ได้ แต่พอดีว่ามันมีอันนี้เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอามาใส่ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนี่ก็จะรองด้วยนี่นะคะ สแฟกนัมมอส เพราะว่ามันเป็นรู เออ ใช่ ข้างล่างมันมีรูนะ ก็เลยรองด้วยสแฟกนัมมอสนะคะ แล้วก็ใส่พีทมอส แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็ข้างบนเนี่ย ก็เนี่ยจะโปะแค่สแฟกนัมมอสแค่นี้นะคะ ตัวไหลเนี่ย นี่เป็นไหลแค่สั้นๆนะ เนี่ย เนี่ย เพื่อนให้ดู ไหลเขาจะเป็นไหลแค่สั้นๆแค่นี้ค่ะ ไหลแค่นี้จริงๆ แล้วก็ทาปูนแดงทั้งสองข้างทิ้งไว้ให้พอหมาดๆสักระยะหนึ่งก็เอามาลงได้ อันนี้เวลาลงเนี่ย แนะนำให้เอาข้อตาขึ้นนะคะ เนี่ย ให้เอาข้อตาขึ้นด้านบน แค่นี้ ปักไว้นี่ไม่ได้ปักจมนะ เนี่ย ปักแค่นี้เองค่ะ เนี่ย เดี๋ยวหยิบให้ดู เนี่ยค่ะ แค่นี้ เนี่ย แค่นี้เลย นี้รากยังไม่ได้ออกนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะออกตรง ตรงเนี้ยที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ปักลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาสแฟกนัมมอสเอาไว้เพราะว่ารักษาความชื้นนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ เนี่ย คืนเดียวเขาก็อันนี้เริ่มแตกตามหมดแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้า หก นี่ เริ่มละ อันนี้เจ็ดเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะขึ้นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นข้อตาสั้นๆ เนื่องจากเป็น เป็นข้อที่อยู่ติดกับลำต้นนะ ข้อเขาเลยถี่ๆนะคะ เป็นข้อที่ติดอยู่กับลำต้นฟาโล เขาก็เลยเป็นแบบถี่ๆแบบ แบบนี้เลยนะคะ ก็เลยจำเป็นที่ต้องตัดเป็นข้อสั้นๆ แล้วก็ ลองเอามาชำดู ก็สรุปก็รอด รอดนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ขึ้น ขึ้นเป็นต้นๆแบบนี้ยังไงก็ ก็รอดนะคะ แล้วก็ใช้สแฟกนัมมอสโปะเอา หรือจะพีทมอสก็ได้ อันนี้นุ้ยแช่น้ำเอาไว้นะคะ แบบนี้นะ ทั้ง ทั้งคืนเลย เนี่ย เหมือนกัน อันนี้นุ้ยก็แช่น้ำเอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ย วิธีทำเดียวกัน แล้วก็ปิดเอาไว้อย่างนี้ จริงๆนุ้ยจะมีตะแกรงอันนี้สอง สองใบ แต่พอดีว่าเอามาใส่ในนี้อันนึงนะคะ ก็เลยต้องใช้ อันนี้ปิดเอาไว้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแดดร้อยนะ นุ้ยไม่มี เนี่ยค่ะ ไม่มีสแลน เพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีนี้เอานะคะ เพราะว่าต้นเขากำลังโตด้วย ก็เลยให้เขาโดนแสงแดดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะงอกไม่ ไม่ ไม่ ไม่พร้อมกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตาไหนสมบูรณ์ก่อนนะ ตาไหนที่เขามีรากติดมาเนี่ย นะคะ อันนี้ไหลเนี่ยมีรากติดมา ไหลที่มีรากติดเนี่ยจะสมบูรณ์ไวกว่านะคะ สมบูรณ์ไวกว่าต้นอื่นๆนะ นะคะ อันนี้จะเป็นไหล นี่ส่วน ส่วนยอด อันนี้ตัดผิดนะคะ ตัดผิดไหลก็เลยได้เป็นส่วนยอดส่วนนี้มานะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเริ่มมีตาแล้ว ถ้าเป็น ถ้าเป็นส่วน ส่วนยอดเขานะคะ ก็จะเริ่มมีตา แล้วก็ใช้สแฟกนัมมอสโปะ รักษาความชื้นเขาเท่านั้นเองนะคะ แค่นี้ นะคะ ก็ไม่ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็แค่รดน้ำเขาแล้วก็ปิด ทิ้งเอาไว้สองวัน สองสามวันนะคะ มาดูครั้งหนึ่ง หรือจะมาดูทุกวันก็ได้ แล้วก็จะมาเปิด แล้วก็จะมาเปิดให้แบบแสงเข้าแค่ประมาณสองโมงเช้าประมาณนี้ สองโมงครึ่ง ไม่ ไม่ใช่แบบแดดจัดๆนะ นะคะ ไม่นานเขาก็จะมีไหลมาแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้นุ้ยทดลองครั้งแรกนะ ในการตัดไหลฟาโลมาทำนะคะ นี่ค่ะ ก็ขึ้นหมดสำหรับไหลฟาโรห์ รอบนี้ เนี่ยค่ะ ตายไปหนึ่ง เพราะว่าลืมบอกสาเหตุที่ตายนะ เนื่องจากเนี่ย เนื่องจากมันเป็นสองข้อตาแบบนี้นะคะ แล้วข้อตาหนึ่งตาเขาคว่ำลง อันหนึ่งมัน จริงๆมันผนับข้างสองข้างแหละ แต่อันนี้มันเน่าอันหนึ่งนะ ก็วิธีทำที่ดีที่สุดคือหงายตาขึ้นนะคะ แล้วก็ปิด เท่านั้นเอง นี่นะ แล้วก็ปิดเขา อันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่คิดว่า ไม่แน่ใจว่ารอดหรือไม่ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไร อันหนึ่ง ถือเป็นการเรียนรู้นะคะ นี่ อันนี้เล็กๆ นี่ อันนี้ตาสด ตาสดอันนี้ รอดชัวร์ นี่ค่ะ นี่นะ แป๊บเดียว เขาก็เนี่ยค่ะ ฟาโรห์เขาก็จะมีจุดแต้มเล็กๆแล้วนะคะ ของเขานะคะ เห็นไหม แป๊บเดียวเองค่ะ ไม่นานนะ สำหรับใครที่แบบสนใจเพาะไหลฟาโรห์นะ จริงๆมันเพาะค่อนข้างง่าย แต่ก็บางคนก็เพาะเน่านะ แต่ถ้าเป็นต้นแบบนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันรอดชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาไปเพาะหรือว่าเอาไปขายต่อเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะโอเคมากนะคะ อันนี้นี่ใช้มะพร้าวสับรองก้นนะ ตัวนี้นะ นี่ใช้มะพร้าวสับรองก้น คือใช้อะไรก็ได้ค่ะรองก้นโดยที่ไม่ให้แบบรูเขาไอตัวไอตัวพีทมอสเนี่ยเขาไหลลงน้ำนะ อันนี้เราแค่รักษาความชื้นของเขาไว้เท่านั้นนะคะสำหรับตัวไหลฟาโรห์ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ครอบทิ้งเอาไว้แบบนี้ เพราะเขาจะ เหมือนจะมีรูเห็นไหม มันจะช่วยเขาแทง ได้ อันนี้นี่ก็ใช้ ตัวสแลนคุมอีกชั้นหนึ่งจริงๆมันต้องมีสอง สองอัน เพราะว่าตรงนี้มันแดดจัดมาก แล้วก็มันอยู่ที่บนโอ่งด้วยนะคะ มันค่อนข้างที่จะร้อน ส่วนอันนี้นี่ใช้โฟมลังโฟมที่เขาทิ้งนะ เนี่ยค่ะ ก็มาลองกันร้อนได้ ดีมากๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจเพาะไหลฟาโรห์ก็เนี่ยค่ะ ไปหามาเพาะกันนะคะ หรือว่าสนใจซื้อจะซื้อต้นก็ทักมานะคะ ที่ทาง ไลน์ค่ะ N U Y Z I K A นะคะ น่าจะมีขึ้นอยู่นะคะ ด้านล่างนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง สี่ เก้า สาม ห้า หก นะคะ ค่ะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ